สวัสดีปีใหม่ครับผม สวัสดี ปีใหม่ กับFC แฟนคลับช่อง YouTube บอง楂 อินดี้แล้วก็ทางเพจบอง楂 อินดี้ทางเพจคิวงานรถแห่ ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันแรก ของปี วันแรกของเดือนปีในปีพ.ศ. 2565 เนาะ ก็ มาสวัสดีทักทายแล้วก็ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube บอง楂 อินดี้ กันเรื่อยมานะครับ บอง楂 อินดี้นี่ก็ทำช่อง YouTube ช่องนี้มาก่อนเนาะช่อง YouTube บอง楂 อินดี้มาก่อน ทำมา 2 ปี ปีแรกยังไม่เป็นที่รู้จัก มารู้จักกันจริงๆคือปีที่ 2 ตอนที่เริ่มถ่าย หนังกลางแปลงแล้วก็เครื่องเสียง อันนี้ก็คือบูมเลย ก็ต้องขอบคุณที่ให้การต้อนรับ ช่องบอง楂 อินดี้นะครับ แต่ตอนนี้ก็ขยายไปเป็น นอกจากช่อง YouTube แล้วก็ขยายไปเป็นเพจบอง楂 อินดี้แล้วก็เพจคิวงานรถแห่ อันนี้ก็เป็นเพจของผมเอง เนาะก็ฝากทุกคนไปกดถูกใจแล้วก็กดติดตามให้ด้วย จริงๆก็อยากให้ทุกคนกดถูกใจมากกว่านะสำหรับเพจนะ โดยเฉพาะเพจบองดํา อินดี้นะครับ เข้าไปกดถูกใจให้ผมหน่อย แต่ส่วนมากเนี่ยยอดติดตามมันเยอะแล้วของเพจบอง楂 อินดี้แต่ว่าคนถูกใจมันเพียงแค่ 5,000 กว่าคน ผมอยากให้ครบ 10,000 ถูกใจเร็วๆกับเพจบอง楂 อินดี้นะครับ ส่วนเพจคิวงานรถแห่เนี่ยตอนนี้ก็ 50,000 กว่าแล้วยอดคนถูกใจ ก็ถือว่าเป็นเพจที่ ประสบความสำเร็จแล้วแหละเพจนั้นเป็นที่รู้จักแล้วแหละ เพจบอง楂 อินดี้ก็จะเกี่ยวกับเครื่องเสียง เพจคิวงานรถแห่ก็จะเป็นเกี่ยวกับรถแห่เกี่ยวกับดนตรีสดเกี่ยวกับหนังกลางแปลง ผมจะไปลงอยู่เพจคิวงานรถแห่ นะแต่ถ้าเป็นเพจเครื่องเสียงเนี่ยผมจะลง ในเพจบองดํา อินดี้ แต่ทุกคลิปเนี่ยผมจะลงทาง YouTube บอง楂 อินดี้ก่อนเนาะ อันนี้คือเครื่องเสียงนะผมจะลงทาง YouTube บอง楂 อินดี้แต่ถ้าเป็นหนังกลางแปลงผมจะเอาไปลงที่ช่อง 40 plus นะครับ 40 plus พิมพ์ไปภาษาอังกฤษนะครับ FORTY แล้วก็วรรค PLUS นะครับ 40 plus นะเป็นอีกช่องหนึ่ง YouTube ที่ผมจะเอาหนังไปลงไว้ในช่องนั้น ส่วนช่องบองดํา อินดี้ก็จะเป็น เครื่องเสียงเกือบ 100% เพียวๆไป นะแต่ก่อนมันคละกันทั้งหนังกลางแปลงทั้งเครื่องเสียง ก็ในวาระดิถีปีใหม่นะครับปี 65ในปี 64มีเรื่องราวใดๆที่มันไม่ดี หรือว่ามันแย่ มัน ไม่คล่องตัว ก็ให้ทิ้งมันไว้กับปี 64 ส่วนในปี 65 เนี่ยก็ให้เราเริ่มต้น เรื่องราวดีๆเรื่องราวใหม่ๆให้เข้ามาในชีวิต แล้วก็อยากให้ ทุกคนที่ติดตามผม ได้ปรับตัวการใช้ชีวิตแล้วก็ผ่านวิกฤต โรคระบาดตรงนี้ไปให้ได้ปรับตัวอยู่กับมันให้ได้ แล้วก็ ขอให้มีเงินมีทอง ใช้แบบไม่ขาดมือเหมือนปีที่ผ่านมา ให้ทุกคน หวังให้ทุกคนสมปรารถนา หวังสิ่งใดก็ให้สมปรารถนา อย่าทุกข์อย่ายากอย่าจน อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้ รักษาสุขภาพกันด้วย แล้วก็สู้กันต่อไปนะครับพี่น้องเครื่องเสียง ยังไงเราต้องอยู่กับโรคนี้ไปอีกนานผมดูจากสถานการณ์ไปแล้ว และก็ในปีที่ผ่านมาถ้ามีคำพูดใด การกระทำใด ไม่ว่าจะเป็นทางกายวาจาใจ ที่ผมได้ล่วงเกินไป ผม ก็อยากจะกราบขอโทษด้วย ไม่มีเจตนา ให้มันเป็นแบบนั้นให้ทุกคนคิดแบบนั้น บางคำอาจจะเป็นคำในคลิปที่ ต้องการให้มัน smooth ให้มันไหลลื่นให้มันต่อเนื่องก็จำเป็นต้องใช้หรือว่าจำเป็นต้องเผลอพูดออกมา ก็อยากจะ ขอโทษ ถ้ามี อะไรที่มันผิดพลาด ลงไปในปี 64 ช่องบอง¼ FC มาจากหลากหลาย บางคลิป อาจจะถูกใจบ้างบางคลิปอาจจะไม่ถูกใจบ้าง ก็เลือกดูในสิ่งที่มันดีๆในสิ่งที่เราจะเอาไปนำไปใช้ได้แล้วก็ปรับปรุงได้ ผมเชื่อว่า FC บอง¼ อินดี้มาจากหลากหลายทีมงาน อาจจะมีชอบไม่ชอบกันบ้าง อันนี้ ก็อยากจะบอกทุกคนว่า ให้กำลังใจกันดีกว่านะครับ ผมนำเสนอตามเหตุการณ์จริงหน้างานเพราะคลิปผมเป็นคลิปที่เรียลไทม์ คือผมไม่ได้ตัดต่อมาก ผมเน้น ไหลคลิปยาว คือแบบบ้านๆประมาณนี้ผมไม่ได้เน้นการตัดต่อ คือผมสัมภาษณ์ปุ๊บตอบปุ๊บสัมภาษณ์ปุ๊บตอบปุ๊บประมาณนี้ อันนี้คือสไตล์ของผม ผมอยากเปลี่ยนไปเป็นสไตล์แบบตัดต่อผมก็ทำไม่ได้เพราะมันไม่ใช่ตัวตนของผม ผมก็เลยจำเป็นต้องอยู่กับสไตล์นี้ แต่จะปรับปรุงเรื่องคุณภาพภาพวิดีโอแล้วก็คุณภาพเสียงต่อไปแต่ค่อยๆขยับครับ ขอบคุณจริงๆที่อยู่ด้วยกันมาไม่ว่าจะคนที่ดูเฉยๆดูแล้วคอมเมนต์ บ้างไม่คอมเมนต์บ้างคนที่คอมเมนต์ประจำผมจำได้ คนที่ บ้างคอมเมนต์บ้างไม่บ้าง ผมก็ผ่านตา ทำไมผมถึงตอบทุกคอมเมนต์เพราะผมรัก FC ของผมทุกคน แล้วก็ ผมจะพูดอะไรนะผมลืม <laughs> มันเป็นการอัดคลิปสดอีกคลิปหนึ่งนะ ก็อยากให้ FC ทุกคนอยู่กับผมแบบนี้นานๆติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ ดูพัฒนาการของช่อง YouTube บองดำ อินดี้ช่องทางเพจบองดำ อินดี้แล้วก็เพจคิวงานรถแห่ไปเรื่อยๆเป็นกำลังใจให้ผมไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ สำหรับ ทีมงานไหนที่ผมไม่ได้ไป หรือไป หรือไปไม่ทันก็ต้องกราบขออภัยด้วย งานหน้าโอกาสหน้าเรายังมีโอกาสได้เจอกัน อย่าเพิ่งน้อยใจผมเพราะบางทีผมวิ่งงานไม่ทันจริงๆ ชีวิตผมถ่ายเองตัดต่อเอง ขับรถเองไปคนเดียวผมเดินทางคนเดียวตลอด ผมอาจจะตอบช้าบ้าง อะไรบ้างแต่ว่าผมก็มาตอบทุกท่านคำว่าขอบคุณครับเป็นการตอบคอมเมนต์ที่ผมรู้สึกว่าเป็นคำที่ดีที่สุดสำหรับผม สำหรับคนไหนที่คอมเมนต์ผมบ่อยๆผมก็จะมีคำหยอกไป บ้าง แต่ส่วนมากแล้วผมจะตอบว่าขอบคุณครับ คอมเมนต์ดีๆมีเยอะ คอมเมนต์ที่ไม่ดีก็ส่วนน้อย แต่ผมก็ไม่เคยไปคอมเมนต์ไม่ดีกับช่องอื่น แต่อาจจะมีบางคนมาคอมเมนต์ในช่องไม่ดีในช่องผมแบบคำพูดไม่ดีมี แต่ ผมก็เลือกที่จะ ไม่ต่อความยาวสาวความยืดด้วยการใช้คำว่าขอบคุณครับแค่นั้นเพื่อให้มันจบไป ชอบไม่ชอบตรงไหน ก็ อย่าไปซีเรียสมากเนาะ ถ้าไม่ชอบเราก็ดูผ่านๆไปแต่ถ้าชอบเรากดถูกใจกดไลค์ กดคอมเมนต์มาเนาะถ้าไม่ชอบก็ ให้มันเป็นอะไรที่มันผ่านตาไป เท่านั้นมันก็จบ แต่ถ้าเราเอาไปคิดมากมันก็จะเป็นเรื่องของมันไปเนาะ อันนี้ก็คือ พูดในเรื่องรายละเอียดของช่อง YouTube ของตัวเอง ปีใหม่แล้วก็ขอให้ทุกคนทุกท่าน จงมีแต่ความสุข ร่ำรวยเงินทอง ทำอะไรก็ขอให้ ดีขึ้นกว่าปีที่แล้ว1เท่าตัว2เท่าตัว3เท่าตัว10เท่าตัวแล้วกันครับผมสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีครับ จุกะไปแล้วครับผม